สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขรหัสการนอนหลับกันนะครับ เพื่อที่จะคืนจังหวะที่มันควรจะเป็นให้กับชีวิตของเรา ผ่านมุมมองและวิธีคิดของดรไมเคิล แกรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ ที่ผมบอกได้เลยว่าจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการนอนของเราไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ ยิ่งนอนไม่หลับก็ยิ่งเหลือบไปมองนาฬิกา ยิ่งกังวล แล้วก็ยิ่งพยายามข่มตาให้หลับ แต่กลายเป็นว่ายิ่งพยายามเท่าไหร่ สมองมันกลับยิ่งตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้น นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่หลาย ๆ คนกำลังเจออยู่ และวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ประเด็นแรกเลยที่ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ทั้งหมดก็คือ ปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าร่างกายของเราไม่ง่วงเลยแม้แต่น้อยครับ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับสำหรับคนส่วนใหญ่ที่นอนไม่หลับเนี่ย สัญญาณความง่วงของร่างกายอาจจะทำงานปกติดีเลยนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่สัญญาณความตื่นตัวที่มันดันทำงานหนักเกินไป มันสูงปรี๊ดจนเอาชนะความง่วงได้แบบสบายๆเลย เหมือนมันมีศึกกันอยู่ในหัว แล้วฝ่ายที่ตื่นตัวดันเป็นฝ่ายชนะไปซะอย่างนั้นครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าปัญหาหลักๆ มันอยู่ที่ความตื่นตัวที่สูงเกินไป ทีนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าไอ้วงจรของการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมการยิ่งพยายามมากขึ้น มันถึงให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามจังงั้น ดรแกรนเนอร์เขามีคำเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาเปรียบเทียบสมองของเราที่ตื่นขึ้นมากลางดึกว่า มันเหมือนกับลูกโลกหิมะ หรือ snow globe ที่เพิ่งโดนใครสักคนจับเขย่าอย่างแรงเลยครับ และนี่คือภาพที่อธิบายแนวคิดนั้นเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอเราตื่นกลางดึก สมองของเราก็เหมือนเกล็ดหิมะที่กำลังฟุ้งกระจายเต็มไปหมด การที่เราไปหงุดหงิดกังวล แล้วพยายามบังคับให้ตัวเองหลับให้ได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปหยิบ snow globe มาเขย่าเขย่าให้แรงขึ้นไปอีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะทำให้หิมะสงบลงเร็วขึ้น มีแต่จะทำให้มันฟุ้งไปกว่าเดิมอีก ทางเดียวจริง ๆ คือต้องรอให้มันค่อยๆ ตกลงมาสงบเอง การทำแบบนี้ซ้ำๆนี่แหละครับ ที่ทำให้สมองเราเรียนรู้ไปผิดๆว่าเตียงคือสนามรบ ไม่ใช่สถานที่แห่งการพักผ่อน เพราะฉะนั้นครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรา จากการพยายามเข้าไปควบคุมการนอน มาเป็นการสร้างสภาวะที่เอื้อให้การนอนมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือประโยคทองและเป็นหัวใจหลักของแนวคิดดรแกรนเนอร์เลยครับ การนอนหลับมันไม่ใช่กิจกรรมที่เราจะสั่งให้มันเกิดได้เหมือนการเปิดปิดสวิตช์ไฟ แต่มันเป็นกระบวนการทางชีวภาพที่ซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นเอง เมื่อเราสร้างเงื่อนไขและสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมกับมันครับ ดังนั้นแล้วจุดที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมปล่อยวางครับ ฟังดูอาจจะขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้านอนไม่หลับอย่าฝืนสู้รบกับตัวเองอยู่บนเตียง ให้ลุกออกมาจากเตียงเลยครับ ไปพักสมองสักครู่ทำกิจกรรมเบาๆที่มันผ่อนคลาย แล้วค่อยกลับเข้าไปที่เตียงอีกครั้งเมื่อรู้สึกง่วงจริง ๆ เท่านั้น วิธีนี้แหละครับคือการทำลายวงจรความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เอาละครับ พอเราปรับวิธีคิดกันได้แล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมกันบ้าง เป็นเครื่องมือเชิงพฤติกรรมที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า มันช่วยสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการนอนหลับได้จริง เพื่อไม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีก ดรแกรนเนอร์ก็มีอีกหนึ่งคำเปรียบเทียบครับ คือบรอกโคลี ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราอยากให้เด็กที่ไม่ชอบกินผักยอมกินบรอกโคลี เราคงไม่เอาบรอกโคลี 20 ชิ้นไปกองไว้ตรงหน้าเขาหรอกใช่ไหมครับ แต่เราจะเริ่มจากแค่ 2 ชิ้นเล็ก ๆ ที่เรารู้ว่าเขากินไหวแน่นอน พอเขากินหมดแล้วยังรู้สึกหิวอยู่ วันต่อมาเราค่อยๆ เพิ่มเป็น 3 ชิ้น การนอนก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ หลักการนี้มีชื่อเรียกว่า การจำกัดเวลาบนเตียงครับ ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเป้าหมายของมันคือการสร้างความหิวในการนอนนี่แหละครับ ยกตัวอย่างตามภาพเลย สมมุติปกติเราใช้เวลาบนเตียง 8 ชั่วโมง แต่หลับจริง ๆ แค่ 6 ชั่วโมง เราก็จะลองลดเวลาที่อนุญาตให้ตัวเองอยู่บนเตียงเหลือแค่ 6 ชั่วโมงเป๊ะๆ เพื่อให้มันตรงกับเวลาที่หลับจริง วิธีนี้จะบีบอัดการนอนให้แน่นขึ้น แล้วสร้างแรงผลักดันจากร่างกายให้มันโหยหาการนอนมากขึ้น พอประสิทธิภาพการนอนดีขึ้นแล้ว เราถึงค่อยๆ ขยายเวลากลับไปทีละนิดๆครับ เครื่องมือชิ้นต่อมาที่ทรงพลังมากๆก็คือ แสงครับ โดยเฉพาะแสงแดดยามเช้า อย่างที่เห็นในข้อมูลนี้เลยครับ แสงคือสิ่งที่เรียกว่า Zeitgeber หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือ ตัวกำหนดเวลาหลักของร่างกายเราเลย มันคือสัญญาณที่สำคัญที่สุดในการยึดจังหวะการนอนตื่นของเราในแต่ละวันครับ คืออย่างนี้ครับพอเราออกไปเจอแสงแดดจ้าๆในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ แสงที่สว่างกว่าแสงในอาคารเป็นพันๆเท่าเนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปที่สมองทันทีว่า เฮ้ย ตื่นได้แล้วนะ หยุดสร้างฮอร์โมนนอนหลับได้แล้ว จากนั้นมันก็จะเหมือนการกดปุ่มเริ่มจับเวลาเลยครับ นับถอยหลังไปอีกประมาณ 16 ชั่วโมง ร่างกายก็จะเริ่มรู้สึกง่วงอีกครั้ง การทำแบบนี้ทุกๆวันจะช่วยสร้างจังหวะการนอนตื่นที่มั่นคงและคาดเดาได้ เหมือนการตั้งนาฬิกาปลุกให้ร่างกายทุกเช้าเลยแหละครับ พอเรานำเอาแนวคิดและเครื่องมือทั้งหมดที่ว่ามารวมกันนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมของแนวทางแบบบูรณาการ ที่จะช่วยคืนจังหวะชีวิตที่ถูกต้องให้กับการนอนหลับของเราได้อีกครั้งครับ และนี่คือบทสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยครับ การนอนหลับที่ดีมันไม่ใช่แค่เรื่องของการกดสวิตช์ปิดเปิด แต่มันคือการดูแลรักษาระบบชีวภาพที่ซับซ้อนมากๆ เราต้องเคารพชีววิทยาของร่างกาย ต้องฝึกสมองให้เรียนรู้ใหม่ แก้ไขปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ และที่สำคัญสุด ๆ ก็คือการปรับจูนนาฬิกาชีวิตของเราให้สอดคล้องกับโลกภายนอก โดยใช้แสงเป็นเครื่องมือนำทางนั่นเองครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันก็คือ จากทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ คืนนี้เลย เราจะเริ่มสร้างสภาวะที่เหมาะสม เพื่อให้การนอนหลับที่ดีมันเกิดขึ้นเองกับตัวเราได้อย่างไรบ้างครับ